ก็ไม่หมดเพราะอะไรอ่ะหนี้เดิมก็ยังไม่หมดไปเอาหนี้ใหม่มาเพิ่มเพื่อเอามาป่าจ่ายหนี้อีกหมดไหมไม่หมดมันก็จ่ายหนี้มันก็มีหนี้ใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันจะหมดหนี้สินยังไงมันก็หมดไม่ได้วิธีการแก้ไขปัญหาที่หนี้สินคืออะไรเฮ้ยเรากลับมาดูตัวเองเรามีความอยากเกินไปหรือเปล่าวะไอ้สิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากซื้อหามาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตเราก็ได้แต่มันเกินกว่าความพอดีบางทีซื้อมาก็เอามากองไว้ไม่ได้ใช้แล้วเราก็เป็นหนี้สินพลุงพลังไปหมดวิธีการคือรู้ต้นเหตุว่าเฮ้ยมันเกิดจากความไม่พอของเราไม่รู้จักพอประมาณไม่รู้จักใช้จ่ายให้มันถูกต้องมีรายได้น้อยกว่ารายรับมันก็เป็นหนี้สิทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วทำยังไงเฮ้ยเราต้องใช้ดี ด้วยการขวนขวายหาเงินหาทองไปปิดหนี้ปิดสินที่มีอยู่ให้หมดเมื่อหมดแล้วเนี่ยหนี้ใหม่ไม่เพิ่มขึ้นไม่พอกพูนหนี้ใหม่ให้เกิดขึ้นเมื่อหนี้เดิมหมดหนี้ใหม่ไม่มีหมดไหมหมดแล้วเห็นไหมจบยังปัญหาจบแล้วนี่ไงการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดังนั้นเรายืนดูเฉยๆมันไม่หมดหรอกวิธีการคือดูแล้วหาต้นเหตุของปัญหานี้ด้วยว่าต้นเหตุจริงๆอ่ะมันคืออะไรมันเป็นปัญหาในชีวิตเราอย่ามาตอบคำถามว่ามันหาไม่เจอหรอกมันต้องเจอสิเพราะทุกอย่างมีต้นเหตุ คำถามคือเวลาป่วยเป็นเบาหวานต้นเหตุคืออะไร กินน้ำตาลเยอะกินมากนั่นน่ะต้นเหตุของเบาหวานเราเป็นโรคไตต้นเหตุคืออะไร กินเค็มเยอะกินวิตามินเยอะกินอะไรที่เป็นโปรตีนเยอะเกินไป จนทำให้ไตทำงานหนักมันมีต้นเหตุเห็นป่ะเราก็กลับไปแก้ที่ต้นเหตุเราอ้วนอ่ะไม่รู้ว่าอาจารย์หาต้นเหตุไม่เจอเลยทำไมมันอ้วนของมันเองอ่ะจู่ๆมันก็อ้วนอย่างเงี้ยอ้วนโดยธรรมชาติอาจารย์เกิดมันก็อ้วนเลยมันต้องมีต้นเหตุในความอ้วนถูกต้องไหมมันไม่มีใครอ้วนลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยนะมันต้องมีเกิดจากบางคนตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมาแดกอยู่เลยอย่างเงี้ยยังบังคับบัญชาปากควบคุมปากตัวเองไม่ได้ใครชวนอะไรก็กินไปหมดกินอร่อยทุกอย่าง บอก cheat day มันก็ day ทุกวันเลยทีนี้ ไม่มีวันไหนที่บรรยะบรรยังได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการอ้วนถูกเปล่าดังนั้นวิธีการคืออะไรกลับไปแก้ได้ต้นเหตุคืออะไรระงับยับยั้งปากตัวเองให้ได้ต้องรู้จักพอประมาณในการกินแล้วเราจะมีความสุขไม่อิ่มเกินไปจนอึดอัดให้เหลือความพอดีหรือท้องว่างไว้หน่อยนึงแบบนี้ทุกอย่างมันมีต้นเหตุถ้าเรารู้ต้นเหตุเราจะแก้ไขปัญหาของความทุกข์นั้นได้แต่ถ้าเราหาต้นเหตุไม่เจอไม่มีวันเลยที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาของความทุกข์ได้3ตัวงวดหน้าออกอะไรครับ อันนี้อาจารย์ถามนักศึกษาถาม ใครถามคำถามเนี่ย นักศึกษาเหรอนักศึกษาเล่นหวยกันเลยทุกวันเนี่ย เล่นเหรอโอ้สมัยอาจารย์ยังไม่รู้จักกันนะว่าหวยเป็นยังไงเล่นยังไงโอ้สมัยนี้ไวไฟเนาะ อันนี้เล่นจริงๆเหรอไหนใครเล่นหวยอยู่บ้างยกมือขึ้น อุ้ยเยอะอ่ะ โอ้แล้วถูกบ้างไหม ถูกโอ้เก่งเนาะถูกแดกใช่ไหม แล้วได้กำไรบ้างหรือเปล่าจากการเล่นหวย อะ เสมอตัวตอแหลแล้ว ลองไปทำบัญชีดูนะว่าได้กำไรหรือขาดทุนถ้าคิดเองเออเองอ่ะมันได้กำไรหมดแหละเพราะมึงจะหาข้ออ้างในการเล่นไงประเด็นน่ะ อาจารย์สอนเสมอนะใครอยากรู้ว่าตัวเองได้กำไรหรือขาดทุนจากการเล่นไอ้หวยรวยเบยนะ นี่มันเพิ่งปีมกรานะไปทำเลยงวดที่แล้วเล่นไปเท่าไหร่ไปจดไว้ซื้อลอตเตอรี่หวยใต้ดินหวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจดค่าใช้จ่ายไว้เลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จดไว้เสร็จปุ๊บอีกช่องหนึ่งทำช่องรายรับมึงทำ2ช่องพอไม่ต้องทำ3ช่องช่องรายจ่ายกับช่องรายรับแล้วสิ้นปีนะสิ้นปี68ธันวางวดสุดท้ายที่หวยออกนะไปสรุปตัวเลขหน่อยขาดทุนที่ซื้อไปเท่าไหร่รายได้ที่รับมาเท่าไหร่แล้วหักลบกันคงเหลือกี่บาทลองดูซิว่าติดลบหรือได้กำไรกูว่าขาดทุนกระจุย สมุดบัญชีนะไม่น่ารอดนั่นแหละแล้วลองดูว่าควรพิจารณาแก่การเล่นต่อไปหรือควรจะหยุดเล่นนะ เราจะบอกเพื่อนให้เขารู้ตัวยังไงว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวมึงเองค่ะ บอกมึงก่อนนั่นแหละไม่ต้องบอกใครโลกก็ไม่ได้หมุนรอบตัวมึงเหมือนกันประเด็นนั่นนะ เนี่ยปัญหาคือมองเห็นชาวบ้านหมดแต่ไม่เคยมองเห็นสันดานตัวเองมันมองเห็นคนอื่นบอกว่าคนอื่นมีสันดานเป็นยังไงจักรวาลหมุนรอบตัวเองคิดจะบอกชาวบ้านตลอดว่ามึงอย่าทำสันดานแบบนี้นะโลกไม่ได้หมุนรอบตัวมึงนะขวนขวายในการหาวิธีการต่างๆแต่ไม่เคยกลับมามองดูตัวเองว่าอีคนที่มึงกำลังเขียนด่าเขาเนี่ยเขาก็บอกกับมึงเขาก็เขียนมาอีกแผ่นหนึ่งให้กูเหมือนกันอย่างเงี้ย ประเด็นมันคืออย่างนี้ไงเขาก็บอกฝากมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรากลับไปแก้ไขด้วยตัวเองไม่ต้องไปแก้ไขชาวบ้าน มันพอกันทั้งคู่นี่แหละแต่ตัวเราเองมันไม่มีโอกาสในการรับรู้ไงว่าตัวเราเองมันเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลเหมือนกันเราเองก็อยากให้เขาเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้เขาเองก็อยากให้เราเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้เพราะพวกเราทุกคนมันติดนิสัยอะไรไม่ค่อยโทษชาวไม่ค่อยโทษตัวเองมันเลือกที่จะโทษชาวบ้านก่อนเสมอ เราสังเกตไหมว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยโทษอะไรสมมุติพวกสายมูเนี่ยนะ ทำไมเดือนนี้มันแบบการเงินมันติดขัดจังเลยวะพอเวลาติดขัดมันโทษตัวเองไหมมันไม่โทษแล้วมันจะเริ่มโทษอะไรประตูหน้าต่างตรงกันมันเคลื่อนย้ายตรงนั้นผิดมันไปทำพิธีกรรมตรงนั้นไม่ได้ผลหรือเปล่ามันจะเริ่มขวนขวายในการทำสิ่งเหล่านั้นแล้วมันจะเริ่มขวนขวายโทษอย่างอื่นแล้วเป็นเพราะว่าปีชงไหมเป็นเพราะว่าปีนี้เป็นเบญจเพสของเราหรือเปล่าเป็นเพราะว่าลัคนาราศีดาวนั้นดาวนี้กำลังย้ายเข้าดวงชะตาราศีเราชีวิตเราเลยตกต่ำช่วงนี้ผัวทิ้งเมียทิ้งในช่วงนี้แต่ความเป็นจริงคือสันดานเราทั้งหมดเลยไม่ได้เกี่ยวกับเหตุปัจจัยภายนอกเลยเป็นเหตุปัจจัยของตัวเราเองทั้งสิ้นดังนั้นขอให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงอย่าไปกังวลกับสิ่งใดหน้าที่เราคือยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วแก้ไขสันดานของตัวเองให้ได้ ทำไมคนเราถึงไม่กล้าพูดตรงๆต่อหน้าแต่กล้านินทาถามตัวเองก่อนจ้า ทุกวันนี้มึงก็ยังนินทาเขาอยู่เลยถามตัวเองมึงก็ไม่กล้าพูดตรงๆเหมือนกันถูกต้องไหมก็ยังไปแอบนินทาลับหลังพระพุทธเจ้าสอนว่าวาจาสี่อย่างเนี่ยให้เราทำอะไรบ้างความเลวของตัวเองเนี่ยให้พูดเยอะๆแม้ไม่มีใครถามก็ตามให้พูดออกไปแต่ความเลวของชาวบ้านเนี่ยสองความเลวของชาวบ้านเนี่ยให้พยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดอย่าไปพูดแม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามเนี่ยอย่าไปสนใจอย่าไปพูดแต่ส่วนความดีของตัวเองเนี่ยแม้มีคนพยายามถามก็ตามให้พยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดอย่าไปพูดแต่ความดีของชาวบ้านเนี่ยให้พยายามพูดเยอะๆแม้ไม่มีคนเคยถามเลยก็ตามสี่อย่างนะ ชั่วพูดเยอะๆความดีความชั่วของคนอื่นไม่ต้องพูดชั่วของตัวเองพูดเยอะๆความชั่วของชาวบ้านไม่ต้องพูดความดีของตัวเองไม่ต้องพูดพูดความดีของคนอื่นเยอะๆนี่คือลักษณะวาจาที่เป็นวาจาของสัตบุรุษเป็นวาจาของคนดีดังนั้นการนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปนินทากันมันเป็นวาจาของการส่อเสียดหรือเป็นวาจาของการยุยงชาวบ้านให้เขาแตกกัน ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปสาระแนนะไม่ต้องไปพูดให้คนอื่นฟังนะพูดเรื่องตัวเอง ก่อนตาย ถ้าจิตสุดท้ายคิดดีหรือคิดชั่วก็จะไปเกิดตามนั้นใช่ไหมครับใช่แล้วถ้าก่อนตายคิดถึงคนในครอบครัวจะไปเกิดเป็นอะไรคิดถึงแบบไหนล่ะถ้าคิดถึงเป็นห่วงเขาอ่ะโอ๊ยเขาตายถ้าเราตายไปเขาจะอยู่กันยังไงเขาจะมีชีวิตลำบากลำบนไหมถ้าคิดแบบนี้นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยไปที่ไปเพราะอะไรมันคิดแล้วมันเกิดความหดหู่มันเกิดความสลดเศร้าหมองในใจเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าคิดแล้วเป็นอกุศลเนี่ยต้องหยุดคิด ดังนั้นวิธีก่อนตายไม่ต้องห่วงใครห่วงตัวเองก่อนเพราะคนที่เราห่วงเขายังไม่ตายแต่ไอเราเนี่ยกำลังจะตายตอนนี้แล้วห่วงตัวเองก่อนหายใจพังงาบพังงาบแล้วมึงยังนึกถึงคนอื่นอยู่เลยวิธีการคือจิตสุดท้ายก่อนตายมันเป็นตัวพาไปหน้าที่เราต้องคิดเรื่องที่เป็นกุศลนึกถึงบุญคุณโทษที่เคยทำมานึกถึงบุญกุศลมุดถึงความดีงามที่ตัวเองเคยทำมานึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนนึกถึงสิ่งที่เราจะไปเกิดอะไปแก่ไปเจ็บไปตายว่ามันเป็นทุกข์ยังไงการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเป็นทุกข์ยังไงไม่ใช่ตัวตนจริงของเรายังไงพิจารณาตามนี้แล้วมันจะนำไปสู่การที่ทำให้เราเนี่ยไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดในสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองนะให้คิดในสิ่งที่เป็นสุคติไว้ เรียนยังไงให้ได้เอทุกตัวตั้งใจเรียนจ้ะ เรียนยังไงโอ้ย อันนี้มึงได้ F ทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย คือวิธีการเรียนไม่ได้มีอะไรเลยครูก็สอนอยู่เป็นประจำแค่ทำตามเขาบอกมันก็สำเร็จสมความปรารถนาได้กลับไปก็ตั้งใจในการขวนขวายอ่านหนังสือมีความเพียรมากๆเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ได้ของมันเองนะตามเหตุตามปัจจัย ทำไมแฟนชอบทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วมึงทำไมต้องไม่ชอบไปล่ะ ใช่หรือเปล่าคือจะไม่ชอบทุกอย่างไม่ได้นะคือแฟนทำอะไรที่มึงไม่ชอบทำไมมึงเลือกที่จะมองข้ามไม่ได้คำถามทำไมจะต้องไม่ชอบทุกอย่างเราเปลี่ยนตัวเองเลิกไม่ชอบได้ไหมก็แค่เราวางใจเป็นกลางเขาอยากจะทำอะไรมันเป็นความสุขของเขาอย่าไปมีตัวมีตนว่าทำไมเขาต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเราอย่าไปไม่ชอบอะไรมันเรื่องเยอะเรื่องมากอันนี้มันดัดจริตต้องเอากระโถนตีกระบาลทีนึงอะนะ ปัญหามันเยอะ AR อะไรก็ไม่ชอบไปหมดเลยอะเนี่ยอีเนี่ยประเภทเดียวกันกลับไปอยู่กับอีกคนเมื่อกี้นี่คือจุดศูนย์กลางของจักรวาลโลกนี้ ควรไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันไปอยู่ในก้อนเดียวกันเพราะอะไรอะ ใครก็อะไรไม่ได้ทุกอย่างคือไม่มีใครทำตามความพอใจมึงได้เลยสรุปแล้วอะไรคือมึงจะต้องให้ทุกคนทำตามความอยากของตัวเองเป็นที่ตั้งดังนั้นเลิกที่จะไม่ชอบในสิ่งใดใครเขาอยากจะเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานั่นมันชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเราเราอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าทำไมเขาต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบเราก็แค่เปลี่ยนให้ชอบซะก็จบแล้วหรือเฉยๆไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องชอบก็ได้ ทำไมแฟนชอบหนีเราไปกินเหล้าไม่ชวนเราไปด้วยอ้าวอีนี่สันดานแล้วนะ แหมเมื่อกี้มากำลังดีๆเลยนะ มึงมาซะ มึงมันงี่เง่าอย่างนี้นี่ไงก็เลยไม่พาไปกิน แล้วถ้ามึงไม่ชอบเขากินเหล้าแล้วเขาจะชวนมึงไปทำหอกอะไรเนี่ย ดื่มเหล้าแล้วผิดศีลแต่ถ้าไม่ได้ทำให้เดือดร้อนผิดไหม คือการดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ผิดศีลการผิดศีลเนี่ยมันอย่าลืมมันมีกี่กรณีหนึ่งไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองสองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นสามไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายนั่นหมายความว่าการดื่มเหล้ามันเบียดเบียนตนเองไหมล่ะมันเบียดเบียนตนเองไงตื่นขึ้นมาอ้วกแตกอ้วกแตกแต่ละปวดหัวเวียนหัวและสุดท้ายลุกขึ้นมาเรียนหนังสือไหวไหมไม่ไหวนั่นน่ะเบียดเบียนตัวเองหรือยังเบียดเบียนตัวเองแล้วการดื่มสุราเนี่ยพระพุทธเจ้านับตั้งแต่การกลืนล่วงเกินลำคอลงไป คือนับจากดื่มแล้วกลืนลงไปเลยเนี่ยผ่านลำคอผิดถ้าอมกลั้วปากแล้วบ้วนออกมารอดแต่ถ้ากลืนลงลำคอผิดนะกลืนลงลำคอไม่ได้นะอันนี้ผิดหรือมึงจะไปให้ทางสายน้ำเกลือก็โอเคนะถ้าจะเอาอย่างนั้นนะก็ทำได้หมดแหละสุดท้ายก็ผิดศีลไหมผิดศีลเพราะมันกลืนล่วงเกินลำคอบางคนเคยถามอาจารย์นะกินเหล้าแล้วนอนอยู่บ้านผิดไหมมันก็ผิดอยู่ดีเพราะอะไรมันเบียดเบียนตนเองไง อย่าไปกินดีที่สุด การบวชให้พ่อแม่พ่อแม่ได้บุญ 100% ไหมการบวชไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ได้บุญหรือไม่ได้บุญการบวชเนี่ยคนที่บวชเนี่ยเป็นคนได้บุญ พ่อแม่ได้บุญในส่วนไหนให้อัฐขานให้ซื้อบาตรซื้อจีวรจัดงานจัดพิธีให้แล้วเป็นการให้ทานในสิ่งนี้พ่อแม่ได้บุญจากตรงนี้เขาทำตรงไหนได้บุญตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการบวชแม้เราไม่ได้บวชแต่เขาทำบุญกับพระรูปอื่นที่บวชเขาก็ได้บุญของเขาเหมือนกันแต่แค่ได้ว่าเราอาจจะเป็นลูกเขาไงความปลาบปลื้มปิติยินดีมันอาจจะมากกว่าเป็นลูกคนอื่นเขาก็ทำให้เขาเนี่ยได้บุญได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะเจตนาเขากับความปลาบปลื้มปิติยินดีในใจเขาเนี่ยมันมากกว่าปกติ ทำไมไม่เอามีชัยติดตามมาด้วยครับเดี๋ยวกูจะส่งให้มึงไปเลี้ยงแทนกูนะ อีมีชัยเป็นแมวอีแมวอ้วนอยู่ที่บ้าน มึงจะให้กูพกไปทุกที่เลยหรือไงแค่กูมาเจอมึงก็เป็นภาระมากพอแล้วอยากจะให้กูขนแมวมาให้มึงเจออีกนะ ทำงานอยู่ฝ่ายขาย ขายไก่วันละ 1,000 ตัน เชือดทุกวันมีส่วนผิดศีลข้อหนึ่งหรือเปล่าคะเราทำด้านไหนล่ะ ถ้าเราทำในเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ไปเกี่ยวข้องกับการฆ่าอันนี้ก็รับผลด้วยแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆ่าก็รอดตัวไปดังนั้นเราต้องไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่านั้นเช่นเราไม่ได้เป็นคนฆ่าเราไม่ได้ถูก สั่งให้สู่การฆ่าถ้าเราไปทำในส่วนอื่นก็วางใจเป็นกลางไปไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา เราเป็นคนพูดตรงๆแต่คำพูดที่เราพูดไม่มีเจตนาว่าร้าย แต่คนฟังรู้สึกว่าคำพูดทิ่มแทงใจ ทุกข์กับคำพูด เราบาปไหมมันต้องดูเจตนา เจตนาเนี่ยเป็นตัววัดกรรมไม่มีเจตนาไม่มีกรรมดังนั้นคำที่เราพูดออกไปเรามีเจตนาประทุษร้ายต่อเขาไหมถ้าเรามีเจตนาประทุษร้ายต่อเขามีผลของวจีกรรมมโนกรรมแต่ถ้าเรามีเจตนาในการตำหนิติติงเขาตามธรรมแต่แค่ปากเราไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้มีผลของความบาปอะไรแต่อย่าไปพูดคำหยาบอย่าไปพูดคำผรุสวาทแค่นั้นเองให้ปกตักเตือนเขาด้วยวาจาเนี่ยที่มันเหมาะสมแค่นั้นเองวิธีการง่ายๆคือทำแค่นี้หรือถ้าเราเป็นเพื่อนกันจะพูดมึงพูดกูก็ไม่ได้ผิดอะไรสามารถพูดได้ยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบแต่ต้องเจตนาดีนะอย่า ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากอย่าไปมีเจตนาในการค่อนแขวะเขาไม่งั้นมันก็จะเข้าลักษณะของวจีกรรมกับมโนกรรมด้วยอย่าไปมีเจตนาในการประทุษร้ายดังนั้นถ้าเจตนาดีจริงๆพิจารณาดูแล้วเจตนาเราดีอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ขอให้มั่นใจว่าเจตนาดีนะ วันตรุษจีนจำเป็นต้องไหว้องค์เทพเพื่อความเป็นสิริมงคลไหมครับ การไหว้เนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้เกิดความสิริมงคล การทำอะไรก็แล้วแต่ที่กายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นเรียกว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีได้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นแล้วเพราะฉะนั้นการไหว้ไม่ได้เป็นการเสริมมงคลไม่ได้เป็นสิริมงคลสิริมงคลเกิดจากกายทุจริตกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นคือความมงคลไหว้ก็ได้ไม่ไหว้ก็ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแต่การไหว้ที่เป็นไปเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายการไหว้นั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแต่ถ้าเราจะไหว้ผลหมากรากไม้ไม่เป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายก็สามารถไหว้ได้นั่นเรียกว่าอามิสบูชา แต่การบูชานั้นบูชาใครคำถามถ้าบูชาพระเจ้าพระองค์บอกว่าของบูชานี้ไม่ได้แก่พระองค์แต่การปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์นั่นเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด ไม่ใช่การบูชาที่อิงอามิสดังนั้นถ้าเราบูชาแล้วหวังว่าจะเกิดสิริมงคลเกิดว่าโชคดีดวงดีละโชคลาภวาสนาจะบังเกิดกับชีวิตเราอันนี้เราเข้าใจผิดนะการไหว้แบบนั้นไม่มีการดลบันดาลการอ้อนวอนขอร้องไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราไหว้แล้วเพื่อที่จะอ้อนวอนขอร้องดลบันดาลร้องขอรอผลดลบันดาลให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของเราอันนี้เป็นความเข้าใจผิด หนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยไม่มีใครสามารถดลบันดาลได้สองกรรมหรือชีวิตเราเนี่ยตัวเราเองก็ดลบันดาลไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยทั้งตัวเองและผู้อื่นช่วยกันดลบันดาลก็ทำไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย ดังนั้นไปไหว้เทพเทวาคำถามมันก็ต้องกลับไปถามตัวเราว่าเราไหว้เพื่ออะไรสิริมงคลไม่ได้เกิดจากการไหว้เกิดจากการกำทำกายวาจาสุจริตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปถามว่าไหว้เพื่ออะไร สวดมนต์แล้วจะเจอผี สวดมนต์เจอผีมึงสวดมนต์หน้ากระจกหรือเปล่าประเด็น ทำไมสวดมนต์แล้วเจอผีไม่เข้าใจเจอจริงๆเหรอ ถ้าเจอจริงน่าจะปรุงแต่งมากกว่าคงไม่จริงหรอกแต่ถ้าสวดมนต์หน้ากระจกก็อาจจะจริงอะนะ นิพพานไปแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปนานยังสามารถกลับมาเกิดได้ อีกไหมคะ เหมือนจุดเริ่มต้น ไม่ดิไม่เกิดแล้วดินิพพานคือการไม่กลับมาเกิดแล้วนิพพานเนี่ยคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏนิพพานคือไม่มีการเกิดอีกต่อไปเมื่อไม่มีการเกิดย่อมไม่มีการแก่ย่อมไม่มีการเจ็บย่อมไม่มีการตายย่อมไม่มีการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักนิพพานจึงเป็นบรมสุขอย่างยิ่งเพราะไม่มีการเกิด ดังนั้นมันจะกลับมาเกิดอีกไม่ได้ถ้าเกิดอีกได้ก็ไม่ใช่นิพพาน เรามีวิธีกำจัดความโกรธกับการที่มีจิตในการแก้แค้นอย่างไรเมตตาพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราฝึกมีความเมตตาสี่อย่างหนึ่งมีความเมตตาคือปรารถนาดีกับเขาอยู่ตลอดเวลาแม้เขาจะโกรธจะเกลียดจะอาฆาตพยาบาทมาเราแค่ไหนก็ตามเราต้องปรารถนาดีกับเขาสมมติเขากำลังด่าเราจอดๆในใจเราต้องนึกปรารถนาดีกับเขาเขาคงมีความทุกข์อยู่เนาะเขาเลยระบายความทุกข์กับเราด้วยการด่าเราขอให้เขามีความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยแล้วกันเนาะขอให้เขาประสบความสำเร็จทุกอย่างในการใช้ชีวิตเขานับจากวันนี้เป็นต้นไปเจริญเมตตาเผื่อเขาเลยแล้วความโกรธจะดับไปที่เราโกรธเพราะอะไรเพราะเราคิดไม่หยุดว่ามึงนี่หลายรอบแล้วนะเดี๋ยววันนี้กูจะด่ามึงกลับแน่ๆเพราะเราคิดแบบนี้ไงมันจึงในที่สุดเป็นไงเราก็จะโกรธขึ้นเรื่อยๆเพราะเราไปคิดเครียดแค้นเขาไงวิธีการคือปรารถนาดีกับเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนเบี่ยงเบนวิธีการคิดไปในคิดไปในทางที่ดีคิดไปในฝ่ายกุศลมันจะได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมากครับเขาไม่ได้ปรารถนาดีกับเขาซะ ตัวที่สอง กรุณาถ้ามีโอกาสในการช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลือเลยแม้เราในการช่วยก็ตามแต่การช่วยนั้นจะทำให้เรากับเขาเนี่ยมีโอกาสในการมาสมัครสมานสามัคคีกันได้ช่วยเขาซะกรุณาต่อเขามุทิตาคอยช่วยเหลือให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลาคอยให้กำลังใจเขาคอยหนุนใจเขาในวันยามเวลาที่เขายากลำบากที่เขาลำบากเข็ญใจตัวสุดท้ายคืออุเบกขาวางเฉยไปอย่าเข้าไปยินดีร้ายกับปัญหาที่เกิดขึ้นหน้าที่เราคือทำไปตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเอง ในระหว่างนี้มีใครตั้งคำถามอะไรไหมเผื่อจะอยากแบบ พูดใหม่มีไหม มีใครอยากพูดใหม่ไหมถ้ามียกมือนะ การฆ่ายุงกับการฆ่าวัวบาปเท่ากันไหมครับสัตว์เล็กกับสัตว์ใหญ่ คือมันไม่เกี่ยวกับสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่มันเกี่ยวกับ ความการฆ่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่เนี่ยมันเป็นปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ด้วยกันทั้งสิ้นแต่คำถามเนี่ยการฆ่าสัตว์เนี่ยมันต้องดูตามวาระไงว่าเราว่าฆ่าสัตว์เล็กกับฆ่าสัตว์ใหญ่อะไรใช้ความพยายามมากกว่ากัน สัตว์ใหญ่ถูกต้องป่ะมันต้องใช้ความพยายามมากกว่ายุงเนี่ยตีแปะเดี๋ยวก็ตายแต่วัวแต่ควายต้องหาอุปกรณ์มาต้องผูกต้องล่ามต้องขวนขวายหลายอย่างหลายประการมากมายกว่าจะได้มาใช่ป่ะกว่าจะทำให้มันตายได้ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับใหญ่กับเล็กมันเกี่ยวกับเจตนามันเกี่ยวกับความขวนขวายในการพยายามในการทำสิ่งนั้น นั่นแหละมันเป็นตัวบ่งบอกถึงมากถึงน้อยจิตอกุศลมันน้อยด้วยสันดานเรายาวนานขนาดไหนนั่นแหละบ่งบอกว่ามากหรือน้อย นะอ่ะเราจะถามก่อน
สวัสดีค่ะอยากถามว่าการที่เราไปซื้อปลาที่ตลาดแล้ว เพื่อที่จะเอามาทำอาหารแต่ว่าเราไม่ได้ฆ่าเองทำเองมันบาปไหมคะ
เราไม่ได้ฆ่าเองแล้วเราสั่งเขาฆ่าไหมอ่ะ
สั่งค่ะ
ถ้าสั่งก็โดนด้วยไงไปยืนชี้ให้ตีกระบาลปลาทุบหัวปลาตายอย่างเงี้ยนะแต่เราบอกเราไม่ได้ฆ่า การกินเนื้อสัตว์ให้กินด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน 1ไม่ได้เห็น 2ไม่ได้ยิน 3ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราอันนี้สามารถกินได้ เดินไปตลาดเอาปลาช่อนหูตัวหัวอ้วนดีจังเลยกำลังตีน้ำผึบผับผึบผับแข็งแรงดีจังทุบตัวนี้เลยอันนี้โดนด้วยเพราะเราไปสั่งให้เขาฆ่ามันให้ตายไงมันอยู่ของมันดีๆมันไม่ตายแต่เราไปชี้มันตายตายเพราะเราจะได้ไปกินได้เห็นมันตายไหมได้เห็นได้ยินว่ามันตายเพราะเราไหมได้ยินได้ลังเลสงสัยไหมได้ลังเลสงสัยโดนหมดเลยแต่ในทางกลับกันเราเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด แล้วแม่เราเนี่ยล้มวัวแล้วเราได้ยินว่าเขาเนี่ยล้มวัวเพื่อเราเนี่ยเลี้ยงเลยนะกลับมานานๆทีลูกจะกลับมาอันนี้กินแล้วบาปไหม ได้ยินใช่ป่ะเขาเรา ดังนั้นแบบนี้กินไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้อะไรสงสัยว่าข้าพเราเลยสามารถกินได้เลยเช่นเขาจัดงานบุฟเฟ่ต์เราก็ตักกินไปตามเหตุตามปัจจัยตักกินไปตามปกติอันเนี้ยไม่บาปสามารถกินได้เพราะเราไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาทำเพื่อเราหรือเปล่าเราก็กินไปตามเหตุตามปัจจัยเหมือนเราเดินไปซื้อไก่ตามตลาดตามแมคโครอย่างเงี้ยที่เขาแล่ไว้แล้วอ่ะเราก็ไปตักใส่เป็นถุงๆยกกิโลมาอันนี้ก็ไม่บาปเพราะเราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราดังนั้นเหตุปัจจัยตรงนี้สามารถกินได้เลย อย่างนี้เนาะมีใครถามไหม อ่ะ กระดาษรอก่อน
ค่ะจะถามอาจารย์ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปเจอคนกำลังปล่อยปลาค่ะแต่ว่าน้ำที่เขาปล่อยเนี่ยมันดำมันดำมากเลยค่ะคือพอปล่อยลงไปปุ๊บเราก็มองว่าเอ๊ะสงสัยปลามันจะไม่รอดอย่างนี้คนนั้นเขาจะบาปไหมคะ
มันต้องอยู่ที่เจตนา เจตนาเขามีเจตนาในการฆ่าปลาไหมถ้าเขามีเจตนาว่าน้ำมันดำมากเลยปล่อยลงไปไม่รอดแน่แล้วเขายังปล่อยไปถ้าเขาคิดแล้วนะแต่เขายังปล่อยไปอยู่เนี่ยอันเนี้ยเขาบาปเพราะมีเจตนาในการฆ่าเหมือน feel แบบว่าเราไปซื้อปลาตัวเล็กตัวนั้นแล้วปล่อยลงไปเห็นในข่าวไหมแล้วมันมีปลาอยากมากินปุ๊บปุ๊บปุ๊บปล่อยลงไปปุ๊บมันกินเลยมันแดกเลยทันทีอย่างเงี้ยอันเนี้ยถ้าอะไร ข้างบนมีใครอยากถามอะไรไหมยกมือหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้เอาไมค์ให้อ๋อมีไมค์อยู่ข้างบนอยู่เอานี้ก่อน
อาจารย์คิดยังไงกับรัฐบาลที่จะทำบ่อนนะครับทั้งที่บ้านเราเป็นเมืองพุทธนะครับ
มันไม่เกี่ยวกับเมืองพุทธหรือไม่เมืองพุทธอะเนาะมันเกี่ยวกับว่าควรทำหรือไม่ควรทำ อบายมุขเนี่ยอย่างเช่นการทำบ่อนเนี่ยมันเรียกว่าอบายมุขอบายมุขแปลว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นมันต้องดูว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ไม่ได้เป็นตัวได้ทรัพย์ไปนะเป็นการมอมเมาทำให้คนเนี่ยเสื่อมจากทรัพย์นั้นก็ไม่ควรแก่การทำนะแต่ทีนี้ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของรัฐบาลกับอยู่ในดุลพินิจของประชาชนว่าจะเห็นพ้องต้องกันเนี่ยว่ายังไงบ้างแต่ไม่ได้เกี่ยวกับพุทธหรือไม่พุทธ เมืองพุทธไม่ได้จำเป็นหมายความว่าเฮ้ยต้องเอาพุทธศาสนามาเป็นตัวห้ามว่าห้ามมีบ่อนห้ามขายสุราเสรีนะอันนี้ไม่เกี่ยวใครพอใจในการทำก็ทำใครไม่พอใจในการทำก็ไม่ต้องทำเราไม่สามารถไปบังคับหรือไปห้ามใครได้แต่ตัวเราเองอ่ะต้องมองเห็นโทษของสิ่งนั้นตัวเราเองดังนั้นพุทธศาสนาเนี่ยไม่เคยไปห้ามใครทำอะไรนะพุทธเจ้าไม่เคยว่าห้ามเปิดบ่อนนะห้ามศาสนาอื่นมานับถือในศาสนาพุทธห้ามในประเทศไทยเนี่ยห้ามมีศาสนาอื่นมาเกี่ยวข้องนะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรเลยหน้าที่พวกเราคืออะไรหน้าที่คือกลับมาสำรวจระวังที่ตัวเองแล้วสอนลูกเต้าเหล่ากอเราแล้วช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนธรรมะพระเจ้าว่าเนี่ยมันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์นะช่วยกันขวนขวายนำหลักสัจจะความจริงออกมาพูดถ้าเราพูดแล้วทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมมองเห็นโทษของการเสื่อมทรัพย์นี้แล้วแม้แต่รัฐบาลจะอุดหนุนทรัพยากรหนักหนาสาหัสขนาดไหนในการทำตัวนี้ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จเพราะอะไรเพราะทุกคนเกิดความละอายชั่วกลัวบาปไม่อยากเข้าไปในการเล่นบ่อนเล่นไพ่นั้นเพราะอะไรเพราะมันจะเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ของเขาได้เขาก็จะมองเห็นโทษจนนำไปสู่ว่าเขาไม่อยากทำในสิ่งนั้นอยากต่อให้มีบ่อนสัก10บ่อนอยู่รอบบ้านอาจารย์อาจารย์ไม่อยากเล่นบ่อนนั้นก็ไม่ได้กินเงินอาจารย์ถูกต้องป่ะดังนั้นเราไม่สามารถห้ามคนอื่นได้แต่เราสามารถห้ามตัวเองได้แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วไม่มีดีที่สุดไม่มีดีที่สุดอย่าไปมีเลยไหนๆมันจะไม่มีแล้วก็อย่าไปมีมันเลยให้เขาแอบๆซ่อนๆกันต่อไปเถอะอย่างน้อยที่สุดมันไม่เป็นการสนับสนุน